โอ้โหพี่เข้าดีมากเลยตัดง่ายมากเลยพี่ แรงเยอะมากเลยนะ หนูนึกว่ามันจะไม่แรงเยอะขนาดนี้นะ
โอเคตัดได้ทุกซอกทุกมุมอีหลีเด้อค่ะเนี่ย
โอ้พี่ ไปได้ทุกช่องจริง ปกติสิตัดแต่ไอเครื่องน้ำมันเนาะแต่ก่อนหนูจะมีปัญหาเวลาใส่เครื่องน้ำมันแล้วต้องดึงสตาร์ทเนาะ
ค่ะ
ทีนี้แรงผู้หญิงบางทีมันไม่ถึงไงพี่
จ้ะ
พอดึงปุ๊บมันก็กระชากเราไปอ่ะแต่อันนี้ไม่ต้องเลยก็คือ จับมาแล้วก็กดได้เลย นี่
ค่ะอันนี้คือเครื่องตัดหญ้าโอซุกะเนาะค่ะเป็นเครื่องที่ตัดง่ายเหมาะสำหรับผู้หญิงเนาะค่ะถือง่ายตัดง่ายนะคะเครื่องโอซุกะเนี่ยจะมี3ใบนะคะที่เฮาให้เลือกตัดเลยใบหนึ่งจะเป็นใบวงเดือนเนาะค่ะใบวงเดือนตัวนี้จะเอาไว้สำหรับ ตัด ไอ้ต้นไม้น้อยๆเนาะค่ะหรือว่าหญ้าที่มันสูงๆเนาะค่ะ ทีเนี้ยอีกใบหนึ่งก็จะมีใบตัดมะละกอเนาะค่ะใบตัดมะละกอก็คือตัวนี้เนาะค่ะเอาไว้ตัดแต่งหญ้าที่เรียบๆเนาะค่ะหรือว่าตัดแต่งสนามให้มันมึงสวยงามได้เนาะค่ะ แล้วอีกใบหนึ่งเนาะค่ะที่เขามีมากก็คืออันนั้นคือจะเป็นใบเอ็นเนาะเขาสิเอาไว้ตัดตรงที่ว่า แบบหญ้าอ่อนๆที่เพิ่นมีหินมีต้นไม้แข็งๆอย่างสินะคะต้นนี้ถ้าตัดแล้วมันสิบ่กระเด็นเนาะค่ะบ่กระเด็นใส่เจ้าของ หรือว่า มันบ่เป็นอันตรายกับเจ้าของเนาะค่ะอันนั้นคือใบเอ็นเนาะ แต่ต้นนี้ จะเป็นใบวงเดือนเนาะเอ้ยใบตัดใบมะละกออยู่เนาะค่ะตัวนี้ตัดแต่งสนามเล่มหญ้าได้เนาะ เป็นอย่างไรคะตัดตัวเนี้ย
ง่ายมากพี่
เห็นบ่คะ ตัดไปได้ในทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ
ใช่ใช่ปกติถ้าเป็นเครื่องน้ำมันนี่จะเอี่ยวตัวเขาบ่ได้ป่ะนี่นะคะ
แมนค่ะต้นแต่ต้นนี้มันตัดเข้าไปได้เลยค่ะ
อันนี้คือ เดินไปได้ลึกมากเลย
อันนี้ตัดง่ายค่ะ
ค่ะ
พกพาก็ง่ายน้ำหนักก็เบาเนาะ
ใช่ใช่
อีกอย่างหนึ่งคือบ่ต้องเปลืองเงินซื้อน้ำมัน
ค่ะแมน
<laughs> ตัวนี้จะใส่แบตเตอรี่20 โวลต์เนาะค่ะ CM เนาะ ค่ะตัดได้ด้นค่ะสามารถปรับระดับความยาวความสั้นของเครื่องได้เนาะค่ะ
ตัดไปเลย ใช่ค่ะ
จะเอาแบบยาวเขาก็หมุนออกเนาะมันก็จะยาวจะเอาแบบสั้นก็ได้อย่างสินะคะ
ใช่ เพราะปกติจะใส่เครื่องน้ำมันอะเอวเราต้องดี
ค่ะ
คือเราต้องเอวแบบนี้นะแต่อันนี้ไม่ต้องไปแค่มือก็ได้ละอันนี้
อันนี้คือใบวงเดือนนะคะอันนี้คือสำหรับตัด ต้นไม้หรือต้นไม้น้อยเนาะค่ะกิ่งที่แข็งๆต้นนี้สามารถตัดได้เนาะค่ะเนี่ยมาเบิ่งกันเลย ตัดง่ายเด้อค่ะ
โอ้เสียงดังเลย
นี่อันนี้จะไว้สำหรับตัดหมองที่ว่าหญ้าหกๆหญ้ายาวๆเนาะค่ะ
แต่งกิ่งได้ไหม
กิ่งไม้ก็ได้ค่ะกิ่งไม้น้อยๆเนี่ย
โอ้
ตัดได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนะ โอ้โหพี่เข้าดีมากเลยนะจับตรงนี้ก็ได้
เบิ่งเด้อค่ะตัดงาไม้ตกแต่งต้นไม้ก็ยังได้ค่ะ
เหมือนเลื่อยเลยอ่ะ
ตัดกิ่งไม้ก็ได้เด้อค่ะ บ่ยากเลย อันนี้ตัดแต่งแบบต้นไม้หนาๆ ต้นไม้แข็งๆ ต้นไม้สูงๆได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้สำหรับใบวงเดือนเนาะค่ะอันนี้ก็คือ
อันนี้ก่อน
ใบเอ็นเนาะค่ะ ใบเอ็นตัวนี้ก็ไว้สำหรับตัดหญ้าอ่อนๆ หรือว่ามีหินเนาะค่ะ ตัวนี้สิบ่กระเด็นเลย นี่ค่ะ บ่เป็นอันตรายเนาะค่ะ
ตัดใกล้เสาก็ได้นะ
แม่นค่ะ
ดูหินเต็มไปหมดเลยนะนี่
เห็นบ่คะพื้นที่ตัดน่ะจะมีแต่หินเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ใบเอ็นเนี่ยตัดได้สบาย
แต่ก่อนหนูไม่กล้าตัดนะพี่กลัวหินกระเด็นใส่ ถ้าเป็นใบตัดเหล็กเนาะ
แต่ตอนนี้คือ
แต่ตอนนี้คือ ตัดอ้อมได้เลยนี่โดนเสาก็ไม่เป็นไรนี่ เนี่ย โหเกลี้ยงเร็วมาก
นี่ค่ะ ในซอกในมุมในโรงเรือน แบบนี้ตัดได้สบายเลย ขนาดพื้นมีแต่หินได้น่ะ
แม่ค่ะ
นี่ค่ะ
เล็มไปเลย เล็มใกล้ๆได้เลย หรือไม่ถ้ามันอยู่ลึกเนาะ เราก็นี่เลย ลึกแค่ไหนก็ไม่กลัวเห็นไหม
โอเคตัดได้ทุกซอกทุกมุมอีหลีแล้วค่ะเนี่ย
โอ้พี่ ไปได้ทุกซอกจริง โอ้โห เหมาะมากถ้าเป็นเครื่องใหญ่ทำไม่ได้แบบนี้นะเนี่ย จับท่าไหนก็ได้อ่ะ โอ้ ปัญหาหลักๆเลยนี่
อันนี้ได้ทุกซอกทุกมุมบ่มีการกระเด็นนะคะ แบบใดก็ตัดได้เนาะค่ะ ทุกซอกทุกมุม
ควรมีไว้ติดสวนมากเลยนะ
จ้ะ
ถ้าเป็นเครื่องน้ำมันทำไม่ได้นะแบบนี้
เบิ่งจ้ะเหรอคะ เข้าไปได้ในซอกในซอย
ดูดิตัดง่ายมากเลย ไม่เหนื่อยด้วย
ได้ทุกซอกทุกมุมเนาะค่ะ
ใช่
อันนี้คือเครื่องตัดหญ้าโอซึกะ โอเคค่ะ